Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความยำเกรงพระเจ้าทำให้ชีวิตยืนยาว สุภาษิตบทที่ 10 ข้อที่ 27 ความยำเกรงพระยาเวห์นั้นยืดชีวิตให้ยาว แต่ปีเดือนของคนอธรรมจะสั้นเข้ามนุษย์พยายามยืดอายุของตนด้วยอาหารดี การออกกำลังกาย หรือการแพทย์ที่ล้ำหน้า แต่ละเลยสิ่งสำคัญ คือความยำเกรงพระยาเวห์ ความยำเกรงพระเจ้ามิใช่ความกลัวที่ทำให้เราหนีห่าง แต่คือความเคารพที่ลึกซึ้งด้วยหัวใจแห่งความรัก และความสำนึกว่าพระองค์ทรงพระคุณ ผู้ที่ยำเกรงพระองค์จะไม่กล้าใช้ชีวิตตามใจเนื้อหนัง เพราะรู้ว่าพระเนตรของพระองค์มองเห็นทุกสิ่ง เขาเดินอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า โดยรู้ว่าทุกลมหายใจเป็นของประทานจากเบื้องบน พระเจ้ามักประทานพระพรแห่งความสงบ ความมั่นคง และสุขภาพจิตใจแก่ผู้ยำเกรงพระองค์ แต่สำหรับคนอธรรมที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า ผู้ที่หัวเราะเยาะต่อบาป และใช้ชีวิตราวกับพระองค์ไม่มีอยู่ พระวจนะกล่าวว่าปีเดือนของเขาจะถูกตัดให้สั้น เขาอาจรุ่งเรืองอยู่ชั่วคราว แต่เหมือนต้นหญ้าที่เหี่ยวเฉาเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นมา วันนี้ขอให้เรายำเกรงพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเรา ให้ความยำเกรงนั้นเป็นรากที่หล่อเลี้ยงผลแห่งความชอบธรรม ให้เป็นเกราะกำบังจากการทดลอง และเป็นพลังให้เราเดินในทางที่บริสุทธิ์ เพราะชีวิตที่อยู่ในความยำเกรงพระเจ้า ไม่เพียงยืนยาวในโลกนี้เท่านั้น แต่จะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ในพระสิริของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ